ก็ง่ายๆเลยนะครับซื้อที่แนวรับด้านล่าง แล้วก็ไปขายที่แนวต้านด้านบน การลงทุนที่จะประสบความสำเร็จได้นั้น ต้องมาจากการวิเคราะห์ที่เข้มข้น รวมทั้งมีการวางกลยุทธ์ที่ดี สวัสดีครับ InnovestX ทุกท่าน ผมพบชัยครับ ผมเชื่อนะครับว่าการลงทุนที่จะประสบความสำเร็จได้นั้น ต้องมาจากการวิเคราะห์ที่เข้มข้น รวมทั้งมีการวางกลยุทธ์ที่ดี โดยในวันนี้นะครับ ใน episode นี้ผมจะนำพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับการวิเคราะห์ทางเทคนิค โดยมีหัวข้ออะไรบ้างนั้น ไปติดตามกันเลยครับ โดยการวิเคราะห์ทางเทคนิคอย่างง่ายๆฉบับมือใหม่ที่ใครก็เข้าใจได้ ก็ส่วนใหญ่นะครับ ผมจะแนะนำอยู่ใน 4 หัวข้อนี้ด้วยกันนะครับ อย่างแรกก็คือการวิเคราะห์แนวโน้มหรือว่าเทรนด์ อย่างที่2นะครับก็คือการวิเคราะห์แท่งเทียน แล้วก็รูปแบบราคาหรือว่า price pattern อย่างที่3นะครับการวิเคราะห์ราคา ร่วมกับปริมาณการซื้อขาย และ4นะครับการวิเคราะห์เส้นค่าเฉลี่ย และ indicators ครับ โดยในหัวข้อแรกนะครับก็คือการวิเคราะห์แนวโน้มหรือว่าการวิเคราะห์เทรนด์นั่นเอง โดยปกตินะครับราคาสินทรัพย์เนี่ยจะมีการเคลื่อนไหวอยู่ใน 3 รูปแบบด้วยกัน อย่างแรกนะครับก็คือแนวโน้มขาขึ้นหรือว่า up trend อย่างที่2นะครับก็คือแนวโน้มขาลงหรือว่า down trend แล้วก็อย่างที่3นะครับก็คือการเคลื่อนไหวที่ไม่มีทิศทางหรือว่า sideways นั่นเองครับ โดยการวิเคราะห์ตรงนี้นะครับเราจะใช้ข้อมูลมาประกอบด้วยกัน 2 ข้อมูลหลักนะครับ อย่างเช่นทางด้านของราคาร่วมกับปริมาณการซื้อขาย โดยทางด้านของแนวโน้มนี้นะครับก็จะเคลื่อนไหวไปในทิศทางเดิม จนกว่าจะหมดแรง หรือว่าจะมีการเปลี่ยนทิศทางนั่นเองครับ โดยการวิเคราะห์แนวโน้มตรงนี้นะครับ เราก็จะใช้ข้อมูล 2 ข้อมูลมาประกอบกันนะครับ อย่างเช่นทางด้านของแนวโน้มที่เป็นขาขึ้นนะครับ เราก็จะมีการระบุว่าราคานั้นมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมา โดยมีการทำจุดสูงสุดใหม่ขึ้น หรือว่าอย่างแนวโน้มเป็นขาลงนะครับทางด้านของราคาเนี่ยก็จะมีการทำจุดต่ำสุดลงมา และแนวโน้มนี้จะยังคงเดินต่อไปนะครับ จนกระทั่งหมดแรงถึงจะมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแนวโน้มได้ครับ โดยในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนที่เป็นขาขึ้นนี้นะครับ ราคาของสินทรัพย์นั้นจะมีการปรับตัวขึ้นไป มาจากแรงซื้อที่เพิ่มกันขึ้นมาเรื่อยๆ จากนั้นนะครับก็จะมีแรงขายกดทำให้ราคานั้นมีการย่อตัวลงมา เป็นลักษณะแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งหมดแรงก็คือแรงซื้อนั้นเริ่มที่จะหดหายกันลงไป และแรงขายเริ่มที่จะเอาชนะแรงซื้อได้ ก็จึงเป็นโอกาสที่อาจจะเกิดแนวโน้มกลับตัวเป็นขาลงได้นั่นเองครับ ในส่วนของ Downtrend นะครับหรือว่าแนวโน้มขาลง ก็จะตรงข้ามกับ uptrend หรือว่าขาขึ้นนั่นเองนะครับกดราคาให้มีการย่อตัวลงมาก่อน ก่อนที่จะมีแรงซื้อกลับกัน ดันราคาขึ้นมา แต่ว่าแรงขายก็ยังเอาชนะแรงซื้อได้ทำให้ราคานั้นมีการปรับตัวลงไปทำจุดต่ำสุดใหม่ ซึ่งเมื่อทางด้านของแรงขายนั้น เริ่มที่จะลดน้อยลงไป และแรงซื้อกลับมาชนะได้ ก็มีโอกาสนะครับที่ราคานั้นจะมีการกลับตัวเป็นขาขึ้นได้ครับ ดังนั้นนะครับ ในแนวโน้มขาลงเมื่อเกิดการ rebound ของราคาขึ้น ก็จะไม่สร้างจุดสูงสุดใหม่ ขึ้นไปกว่าจุดสูงสุดเดิมนั่นเองครับ ในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนในภาวะที่ตลาดเป็น sideways นะครับหรือว่าเป็นการเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบนะครับก็คือกรอบบนที่เป็นแนวต้าน แล้วก็กรอบล่างที่เป็นแนวรับนะครับ ดังนั้นในส่วนของการซื้อขายในตอนช่วงนี้นะครับก็ง่ายๆเลยนะครับซื้อที่แนวรับด้านล่าง แล้วก็ไปขายที่แนวต้านด้านบน จนกว่าราคานั้นจะมีการเลือกทิศทางนะครับหรือว่า break out เป็นขาขึ้น หรือว่า break down ลงมาเป็นขาลงนั่นเองครับ ในส่วนของหัวข้อถัดไปนะครับก็คือการวิเคราะห์แท่งเทียน หรือว่า candlesticks นั่นเองครับ โดยในส่วนของแท่งเทียนตรงนี้นะครับก็จะมีองค์ประกอบหลักๆอยู่ 2 ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกนะครับก็คือตัวแท่งเทียน ซึ่งตัวแท่งเทียนนี้นะครับก็จะมี 2 รูปแบบนะครับก็คือแท่งเทียนเขียว ก็หมายถึงราคาปิดนั้นสูงกว่าราคาเปิด แล้วก็แท่งเทียนแดงนะครับก็คือราคาปิดต่ำกว่าราคาเปิดครับ ราคาปิดและราคาเปิดที่เท่ากัน อันนี้จะไม่มีตัวของแท่งเทียนนะครับ และองค์ประกอบที่2นะครับก็คือเงาหรือว่า shadow นั่นเอง โดยเงานี้จะมีทั้งเงาบนเงาล่าง จะแสดงถึงราคาสูงสุด แล้วก็ราคาต่ำสุดในแต่ละวัน ซึ่งเราก็จะใช้ประโยชน์ของแท่งเทียนตรงนี้นะครับในการเก็งกำไรระหว่างวัน นอกจากนี้นะครับก็ยังสามารถที่จะนำมาใช้ร่วมกับเส้นค่าเฉลี่ย เพื่อนำมาวิเคราะห์แนวโน้มของราคาได้นั่นเองครับ ในส่วนของการวิเคราะห์ด้วย candlestick และก็ price pattern นะครับ ตรงส่วนนี้เนี่ยสามารถที่จะแบ่งออกได้เป็น 2 หัวข้อหลักๆ ด้วยกันนะครับ โดย price pattern ที่แสดงถึงแนวโน้มการกลับตัวหรือว่า reversal pattern นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย 1. Head and shoulder และ inverse head and shoulder 2. Round top และ round bottom 3. Double top และ double bottom ครับ ขณะที่รูปแบบ price pattern ที่แสดงถึงการต่อเนื่องหรือว่า continuous pattern ในรูปแบบของสามเหลี่ยม อย่างเช่น ascending triangle และ descending triangle ครับ โดยกลยุทธ์การลงทุนที่ใช้ price pattern ที่แสดงถึงรูปแบบการกลับตัว อย่างแรกก็คือ head and shoulder ครับ เป็นรูปแบบที่แสดงถึงแนวโน้มในภาวะที่เป็นปลายขาขึ้น แล้วก็เป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าตลาดนั้นอาจจะใกล้จุดสิ้นสุดของภาวะขาขึ้น และก็มีโอกาสที่จะกลับเป็นขาลง ส่วนประกอบของ head and shoulders นะครับก็จะประกอบไปด้วยไหล่ซ้าย หัว แล้วก็ไหล่ขวา รวมถึงทางด้านของ neckline หรือว่าเรียกง่ายๆว่าสร้อยคอนั่นเองครับ ซึ่งวิธีการซื้อขายนะครับในรูปแบบ Head and Shoulder นี้ก็คือ เปิดออเดอร์ครับเมื่อราคานั้นมีการสิ้นสุดไหล่ขวา แล้วราคานั้นตกทะลุหรือว่า break out ทางด้านของ neckline ไปได้ โดยทางด้านของนักลงทุนที่เล่นในตลาดฟิวเจอร์สนั้นก็อาจจะมีการเปิดออเดอร์ sell เมื่อราคานั้นมีการทะลุ neckline ลงไป แล้วก็ตั้ง stop loss นะครับหลังเส้น neckline เล็กน้อย เผื่อว่าราคานั้นมีการแกว่งตัวกันขึ้นมาครับ โดยจุดทำกำไรหรือว่าจุด take profit นะครับก็คือระยะจาก neckline จนไปถึงหัวนั่นเองครับ รูปแบบ inverse head and shoulder นะครับก็เป็นรูปแบบที่มีหน้าตาตรงข้ามกับ head and shoulder เมื่อสักครู่นี้ครับ โดยรูปแบบนี้จะเกิดขึ้นในสภาวะที่เป็นแนวโน้มขาลง แล้วก็ใกล้จะกลับตัวเป็นแนวโน้มขาขึ้น หรือว่าการปรับตัวลงนั้นใกล้จะสิ้นสุดแล้วนั่นเองครับ โดยส่วนประกอบของ inverse head and shoulder นี้นะครับก็จะเหมือนกับ head and shoulder เลยครับ ก็คือจะประกอบไปด้วยไหล่ซ้าย หัว แล้วก็ไหล่ขวา รวมถึง neckline หรือว่าสร้อยคอครับ ซึ่งวิธีการซื้อขายในรูปแบบ inverse head and shoulder นี้นะครับ เปิดออเดอร์เมื่อสิ้นสุด right shoulder หรือว่าไหล่ขวา แล้วราคานั้นมีการขึ้นไปทะลุ หรือว่า break out ทางด้านของตัว neckline โดยทางด้านของนักลงทุนนั้นจะมีการเปิดออเดอร์ buy ทันที เมื่อราคามีการทะลุ neckline ขึ้นไป แล้วก็ตั้งจุด stop loss นะครับหลังเส้น neckline เอาไว้เล็กน้อย เผื่อว่าราคานั้นมีการแกว่งตัวลงมาครับ ส่วนจุดทำกำไรหรือว่าจุด take profit นั้นก็คือระยะทางจาก neckline จนไปถึงหัวหรือว่า head นั่นเองครับ ในรูปแบบถัดไปนะครับก็คือ กราฟที่เป็นรูปแบบจานคว่ำหรือว่า round top ซึ่งก็จะปรากฏในช่วงของปลายตลาดขาขึ้น ซึ่งก็จะเป็นสัญญาณแสดงถึงการเปลี่ยนทิศทางเป็นขาลงในช่วงถัดไปครับ โดยทางด้านของปริมาณการซื้อขายนั้น ก็จะลดลงบริเวณตรงกลางของจุดโค้ง แล้วก็จะเพิ่มขึ้นมากบริเวณโค้งด้านขวาครับ ซึ่งวิธีการซื้อขายในรูปแบบ round top ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการเปิดออเดอร์เมื่อราคานั้นทะลุหรือว่า break out neckline ไปได้ แล้วก็จะมีการเปิดออเดอร์ sell เมื่อราคานั้นทะลุ neckline แล้วก็ตั้งจุด stop loss เอาไว้หลังเส้น neckline เล็กน้อย เผื่อว่าราคานั้นมีการแกว่งตัวครับ โดยจุดทำกำไรหรือว่าจุด take profit ก็คือระยะทางจาก neckline หรือว่าขอบจานไปจนถึงจุดกลางโค้งของจานนั่นเองครับ ในรูปแบบถัดไปนะครับ ก็คือกราฟที่เป็นรูปจานหงายหรือว่า round bottom ซึ่งก็จะปรากฏในช่วงที่เป็นปลายตลาดขาลงครับ แล้วก็เป็นการส่งสัญญาณนะครับว่า ทางด้านของตลาดนั้นมีโอกาสที่จะเปลี่ยนทิศเป็นขาขึ้นได้ ซึ่งทางด้านของปริมาณการซื้อขายนั้นก็จะลดลงบริเวณตรงกลางที่โค้งมน แล้วก็จะเพิ่มขึ้นมากบริเวณโค้งด้านขวาครับ ซึ่งทางด้านของวิธีการซื้อขายในรูปแบบ round bottom ตรงนี้นะครับ คล้ายกับทางด้านของ round top ก็คือจะเปิดออเดอร์เมื่อราคานั้นมีการทะลุหรือว่า break out ทางด้านของ neckline ขึ้นไปได้ ก็จะเป็นการเปิดออเดอร์ buy ทันทีเมื่อราคานั้นทะลุ neckline แล้วก็ตั้งจุด stop loss เอาไว้ที่หลังเส้น neckline เล็กน้อย เผื่อว่าราคานั้นมีการแกว่งตัวครับ ซึ่งจุดทำกำไรหรือว่าจุด take profit นะครับก็คือระยะจาก neckline ก็คือขอบจานไปจนถึงบริเวณตรงกลางโค้งของจานนั่นเองครับ รูปแบบถัดไปนะครับก็คือ double top ครับ ก็จะพบได้นะครับในช่วงที่เป็นตลาดที่มีแนวโน้มขาขึ้น แล้วก็คาดการณ์ว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงจากแนวโน้มขาขึ้นเป็นแนวโน้มขาลง โดยหน้าตาของกราฟนั้นก็จะคล้ายคลึงกับตัวอักษร M ในภาษาอังกฤษครับ โดยรูปแบบของ Double Top นะครับก็จะประกอบไปด้วย left peak หรือว่าจุดสูงทางด้านซ้าย right peak หรือว่าจุดสูงทางด้านขวา แล้วก็จะมี neckline หรือว่าสร้อยคอเหมือนกันครับ โดยในรูปแบบของการเทรดด้วยกราฟที่เป็น Double Top นะครับ ก็คือจะมีการ sell เมื่อราคานั้นทะลุ neckline ขึ้นไปได้ ซึ่งวิธีนี้นะครับก็จะเป็นวิธีที่ได้รับความนิยมมากที่สุด เพราะว่าเป็นช่วงที่มีสัญญาณ การเข้าซื้อที่ไม่เร็ว แล้วก็ไม่ช้าเกินไปครับ ส่วนจุดทำกำไรหรือว่าจุด take profit นั้นนะครับ จะเป็นการวัดระยะทางจาก neckline จนไปถึง right peak นั่นเองครับ รูปแบบถัดมานะครับก็คือ double bottom ครับ รูปแบบนี้นะครับก็จะพบในตลาดที่เป็นแนวโน้มขาลง ก็มีการคาดการณ์กันว่าราคานั้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงจากแนวโน้มขาลงเป็นแนวโน้มขาขึ้นครับ โดยหน้าตาของกราฟนั้นนะครับก็จะคล้ายคลึงกับตัวอักษร W ในภาษาอังกฤษครับ โดยรูปแบบของ Double Bottom นี้นะครับก็จะประกอบไปด้วย left bottom หรือว่าจุดต่ำทางด้านซ้าย right bottom หรือว่าจุดต่ำทางด้านขวา แล้วก็มีสร้อยคอหรือว่า neckline ครับ โดยรูปแบบของการเข้าเทรดด้วยกราฟที่เป็น double bottom นี้นะครับ ก็คือจะทำการซื้อหรือว่า buy เมื่อราคานั้นมีการทะลุ neckline ขึ้นไปได้ วิธีนี้นะครับได้รับความนิยมมากที่สุด เพราะว่าสัญญาณการเข้าซื้อนั้นก็จะไม่เร็ว แล้วก็จะไม่ช้าเกินไปเช่นกันครับ โดยจุดทำกำไรหรือว่าจุด take profit ในรูปแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นการวัดระยะทางจาก neckline จนไปถึง right bottom นั่นเองครับ ในหัวข้อถัดมานะครับ ก็จะเป็นกลยุทธ์การลงทุนใน price pattern ที่เป็นรูปแบบต่อเนื่อง หรือว่า continuous pattern ครับ หัวข้อแรกนะครับก็คือ descending triangle ครับ เป็นกราฟที่ราคาสามเหลี่ยมที่แสดงถึงแนวโน้มของขาลง ซึ่งก็จะเกิดขึ้นเมื่อ แนวรับที่เป็นเส้นตรง และเส้นแนวต้านนั้นมีการเฉียงลงมา ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์นี้ก็คือ แนวรับที่เป็นฝั่งผู้ขายนั้นไม่สามารถที่จะทะลุขึ้นไปได้ แต่อย่างไรก็ตามทางฝั่งผู้ขายก็ได้พยายามที่จะกดราคา high หรือว่าจุดสูงสุดให้ต่ำลงมาเรื่อยๆ จนในที่สุดราคาก็สามารถที่จะทะลุผ่านลงไปได้ครับ จุด sell นะครับก็จะเป็นจุดที่ราคานั้นมีการ break out แนวรับที่เป็นเส้นตรงด้านล่างตรงนี้ลงไปครับ ส่วนจุดทำกำไรหรือว่าจุด take profit นะครับก็คือระยะของฐานสามเหลี่ยมนั่นเองครับ ในหัวข้อถัดไปนะครับก็คือกลยุทธ์การลงทุนโดยใช้เส้นค่าเฉลี่ยร่วมกับ Indicators ครับ ซึ่งก็จะเป็นการดูสัญญาณร่วมกันทั้งเส้นค่าเฉลี่ย แล้วก็ Indicators ซึ่งหากเกิดสัญญาณขึ้นมาเหมือนกันในระยะใกล้เคียงกัน ก็ให้ใช้เป็นสัญญาณซื้อหรือว่าสัญญาณขายได้นะครับ โดย indicator ที่เรานิยมใช้ก็อย่างเช่น ทางด้านของ Moving Average Cross ก็จะใช้เป็นการตัดกันของเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้น และก็ระยะยาว โดยหากเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นนั้น มีการตัดระยะยาวขึ้น ก็จะเป็นสัญญาณซื้อ แต่ว่าหากเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นนั้น มีการตัดระยะยาวลง ก็จะเป็นสัญญาณขายนั่นเองครับ ทางด้านของ Indicators ที่นิยมใช้กัน ก็อย่างเช่น MACD RSI แล้วก็ Stochastic ครับ ซึ่งในรูปนี้นะครับก็จะเป็น Indicator MACD แล้วก็ Stochastic ซึ่ง MACD นั้น หากเส้นมีการตัด Signal Line ขึ้น อีกทั้งมีการตัดเส้นศูนย์ขึ้น ก็จะเป็นสัญญาณซื้อ แต่หากว่าเส้น MACD นั้น มีการตัด Signal Line และเส้นศูนย์ลง ก็จะเป็นสัญญาณขายครับ อีก indicator หนึ่งนะครับก็คือ Stochastic ซึ่งถ้าหากว่าเส้น Stochastic นั้นมีการตัด Signal Line ขึ้น แล้วก็มีการขึ้นจาก Oversold Area ก็จะเป็นสัญญาณซื้อ แต่หากว่าเส้น Stochastic นั้นตัด Signal Line ลง แล้วก็ลงจาก Overbought Area ก็จะเป็นสัญญาณขายครับ ในส่วนของหัวข้อสุดท้ายตรงนี้นะครับก็คือการวิเคราะห์ราคาและปริมาณการซื้อขายครับ ในส่วนของหัวข้อสุดท้ายตรงนี้นะครับก็คือการวิเคราะห์ราคาร่วมกับปริมาณการซื้อขายครับ ซึ่งทั้งสองสิ่งนี้นะครับก็จะมีความสัมพันธ์ต่อกัน ก็คือถ้าหากว่าราคานั้นมีการปรับตัวกันขึ้นมา พร้อมทั้งปริมาณการซื้อขายขึ้นตามไปด้วย แบบนี้นะครับก็จะเป็นการบ่งบอกว่าแนวโน้มของราคานั้นค่อนข้างจะชัดเจน แล้วก็เป็นในทิศทางที่ค่อนข้างดี แต่ถ้าหากว่าราคานั้นมีการปรับตัวกันขึ้นมา แต่ปริมาณการซื้อขายนั้นลดน้อยลงไป ก็จะเป็นสัญญาณที่ไม่ดีนะครับ ในทางกลับกันนะครับ ถ้าหากว่าราคานั้นมีการปรับตัวลงมา แล้วก็ปริมาณการซื้อขายนั้นเพิ่มกันขึ้นมาด้วย แบบนี้นะครับ ก็มีโอกาสที่ราคาจะลงต่อ แต่ถ้าหากว่าปริมาณการซื้อขายนั้นลดลงไป ก็มีโอกาสที่ราคานั้นจะกลับตัวได้เช่นกันครับ ในทางกลับกันนะครับ เมื่อราคานั้นเป็นขาลง แต่ว่าปริมาณการซื้อขายนั้นปรับตัวเพิ่มกันขึ้นมาด้วย แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นโอกาสที่ราคานั้นจะปรับตัวได้ลงต่อ แต่ในทางกลับกันนะครับ ถ้าหากว่าราคาลง แต่ปริมาณการซื้อขายก็หายไปด้วย แบบนี้ก็มีโอกาสนะครับที่ราคานั้นจะกลับตัวเป็นขาขึ้นได้ครับ จากเนื้อหาที่ผมได้นำเสนอไปตรงนี้นะครับ การวิเคราะห์ทางเทคนิคตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะนำมาใช้ร่วมกับทางด้านของการวิเคราะห์ในสินทรัพย์ดิจิทัลหรือว่า digital asset ได้นะครับ ซึ่งแต่เดิมการวิเคราะห์ทางเทคนิคนี้มีพื้นฐานมาจากการวิเคราะห์หุ้น แต่ถ้าหากว่าทางด้านของนักลงทุนนั้น จะสามารถนำมาใช้กับสินทรัพย์ดิจิทัลก็สามารถทำได้เช่นกันครับ สุดท้ายนี้นะครับ หวังว่านักลงทุนทุกท่านจะประสบความสำเร็จในการลงทุน ผ่านแอปพลิเคชัน InnovestX ที่รวมทุกจักรวาลการลงทุนเอาไว้ในมือคุณ เข้าใจตัวคุณและลงทุนอย่างมีสติ สวัสดีครับ